henhao agency ค่ะ การตลาดจีนนะคะ วันนี้ค่ะจะพาไปดูน้ำหอมแบรนด์ไทยค่ะ ที่ติดตลาดจีนค่ะ ชื่อแบรนด์ว่า butterflythaiperfume ค่ะ นี่เรามาดูกันเลยค่ะ แบรนด์นี้นะคะ ลูกค้าประมาณ 80-90% ค่ะ เป็นลูกค้าชาวจีนค่ะ มีตั้งแต่จีนฮ่องกง จีนไต้หวัน หรือว่าจีนสิงคโปร์นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาทำการตลาดออนไลน์กันยังไงค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ คือผลิตภัณฑ์ของเขาค่ะ น้ำหอมของเขานะคะ เป็น Product ที่ผลิตในประเทศไทยค่ะ เป็น Made in Thailand 100% ค่ะ Product ของเขานะคะ มีกลิ่นให้เลือกหลากหลายมากค่ะ ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นกลิ่นไทยๆทั้งหมดเลยค่ะ เช่น กลิ่นข้าวเหนียวมะม่วง กลิ่นไม้กฤษณะ ซึ่งการทำการตลาดของเขานะคะ เขาได้เริ่มจากการเปิดช็อปที่เซ็นทรัลเวิลด์หรือว่าห้างสรรพสินค้าที่มีคนจีน นักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวเยอะค่ะ ต่อมานะคะ เขาได้มีการรีวิวนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเขาในแพลตฟอร์มออนไลน์จีนต่างๆค่ะ แต่แพลตฟอร์มที่เขาใช้เยอะที่สุดนะคะ ก็คือแอปพลิเคชันเสี่ยวหงชูค่ะ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะคะ มีอิทธิพลต่อชาวจีนมากๆเลยค่ะ เพราะว่าชาวจีนทั่วโลกนะคะ ใช้แอปพลิเคชันนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อโพสต์หรือว่ารีวิวสินค้าของแบรนด์ชนิดนี้ลงไปค่ะ จะทำให้เป็นที่รู้จักหรือเป็นกระแสในโลกโซเชียลของชาวจีนทั่วโลกเลยค่ะ